สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มากับ Drgreen นะคะ แล้วก็มากับพี่เมย์แล้วก็น้องเดียนะคะ วันนี้เนี่ยก็คือจะมาสอนวิธีการต่อสายไฟนะคะว่าวิธีการต่อนะคะว่าช่องไหนเป็นช่องไฟเข้านะคะ ช่องไหนเป็นช่องไฟออกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูได้ที่หลังเครื่องนะคะ ก็จะมีฝาครอบนะคะ ก็จะเขียนไว้อยู่แล้วนะคะว่า ช่องนี้เนี่ยก็คือเป็นช่องอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะพามาเริ่มการแกะนะคะ ด้านหลังเครื่องนะคะ ตรงฝา ก็คือจะมีน็อตนะคะ2ตัวนะคะ เราก็เอาน็อตทั้ง2ตัวนี้นะคะ ออกจาก ฝานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ เอาออกได้เลยนะคะ ไม่ยาก นี่นะคะ ด้านหลังฝานะคะ ก็จะเขียนนะคะว่าจะมีช่อง AC input นะคะ ก็จะบอกนะคะว่า มีลายนะคะ สายลายสายนิวตันนะคะ แล้วก็มีสายดินนี่นะคะ ก็คือจะ นี่นะ นิวตัน แล้วก็ลายนะคะ ที่เป็นช่องไฟเข้านะคะ แล้วก็มีช่องที่ต่อสายดินนะคะ เขาก็จะเขียนบอกนะคะ แล้วก็ AC output นะคะ ก็คือจะบอกว่าสายนิวตัน สายลายนะคะ และนี่ก็คือสายดินนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ต่อไฟนะคะ เข้าเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เห็นฝาครอบวางไว้ตรงนี้นะคะ ช่องนี้นะคะ ก็คือจะเป็นช่องที่ต่อไฟเข้านะคะ และนี่เป็นช่องต่อไฟออกเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะเอาสายไฟนะคะ ต่อเข้าเครื่องนะคะ เวลาเราต่อไฟนะคะ เราต้องมีคนอยู่กับเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้มันปลอดภัยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเช็คดูก่อนนะคะว่าเรายังไม่ต้องเอาไฟเข้านะคะ ก็คือต่อก่อนแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ค่อยเอาไฟเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะ ไขน็อตนะคะ แล้วก็ต่อสาย แล้วก็ต่อให้แน่นนะคะ แล้วก็ถ้าตรงนี้นะคะ ก็คือเหมือนจะช่วยย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ให้มันแน่น แล้วก็ต้องเช็คนะคะ ทุกจุดให้มันแน่นนะคะ แล้วก็ ต่อช่องนะคะที่ต่อไฟออกนะคะ นี่ ช่องที่ต่อไฟออกเนี่ยเราก็คือจะทำเป็นปลั๊กแบบนี้มาให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่า เป็นช่องที่ต่อไฟออก แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเปิดไฟติดแล้วก็สามารถที่จะ จ่ายไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าได้เลยนะคะ แล้วก็ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้รับไฟที่นิ่งแล้วก็เสถียรค่ะ นี่นะคะ ต่อช่องไฟขาออกนะคะ จริงๆแล้วการติดตั้งนะคะ ติดตั้งไม่ยากนะคะ เราสามารถที่จะ ติดตั้งเองได้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดเรื่องไฟเนี่ย ก็แนะนำนะคะ ให้พี่ๆช่างนะคะ ที่เป็นช่างไฟเนี่ย เขามาติดตั้งให้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ด้านบนเราก็ย้ำให้มันแน่นอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ โอเค แล้วก็เราต่อช่องไฟเข้าและไฟออกเสร็จสิ้นใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะต่อไฟเข้าได้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวพี่เมย์จะอธิบายเบรกเกอร์ด้านหลังที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะว่าเป็นเบรกเกอร์บายพาสนะคะ เบรกเกอร์บายพาสตรงนี้นะคะ ก็คือ ใช้สำหรับในกรณีที่เราต้องการที่จะต่อตรงเครื่องนะคะ หรือว่า สมมติในกรณีที่เครื่องเสียเครื่องพังนะคะ เราสามารถที่จะยกเบรกเกอร์นะคะบายพาสสวิตช์อันนี้ขึ้นได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเครื่องเนี่ย มันยังไม่ได้เป็นอะไรไม่เสียไม่พังนะคะ หรือว่าเราต้องการให้เครื่องเนี่ยมันปรับไฟนะคะ เราก็สามารถที่จะยกเบรกเกอร์นะคะ ตรงนี้บายพาสสวิตช์เนี่ยเอาลงก่อนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหน้าเครื่องแล้วก็เอาไฟเข้าเครื่องกันค่ะ
โอเคนะคะ หลังจากที่เราได้ดูการต่อไฟเข้าไฟออกด้านหลังเครื่องแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยมาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะว่าด้านหน้าจอเนี่ยเป็นยังไงนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่เราเคยบอกไปนะคะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือมี1หน้าจอนะคะ ที่เราเห็นด้านหน้านะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ1หน้าจอนะคะ สถานะเนี่ยก็จะแสดงได้ไม่ว่าจะเป็นไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องยกตัวเบรกเกอร์ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น stabilizer นะคะ ยกขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการยกขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเห็นตอนนี้เนี่ยไฟตกอยู่ที่ 180 นะคะ อันนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการทดสอบนะคะกับตัว Variac นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเครื่องนะคะ หรือว่าหม้อเพิ่มไฟของ Drgreen เนี่ย เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะคะ จะ สามารถทำให้ไฟออกเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะ ดูยังไงนะคะ ก็นี่นะคะ มันจะมีปุ่มกดนะคะ ตรงนี้นี่นะคะ นี่นะคะก็ไฟออกประมาณ 220 221 นะคะ ก็ถือว่าแบบใช้งานได้โอเคนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยทำงานได้อย่างปกตินะคะ แล้วก็เสถียรนะคะ อันนี้ก็ต้องแนะนำนะคะว่าอย่าลืมที่จะยกนะคะตัวสวิตช์เนี่ยขึ้นนะคะ แล้วเราก็ทำการดูนะคะ ไฟเข้านะคะ 180 นะคะ ไฟออกก็กดตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะดูเป็นไฟออกได้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ที่เรานำมาแนะนำนะคะ ในการต่อเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเข้าไฟออกนะคะ แล้วก็การดูสถานะนะคะ ไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะคะ การใช้สวิตช์นะคะ ก็จะมี 2 ตัวนะคะ ทั้ง Stabilizer นะคะ แล้วก็ Bypass นั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์ผ่านทางคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปนะคะ ให้คำตอบนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ